มาตอนเนาะ
นั่งก็จ้อเป็นตาเลียดโตนแท้ นั่งเฮ็ดหยัง
กินแนวซื้อมาให้นี่ละ
ฮะ
กินแนวซื้อมาให้นี่
ถามว่านั่งเฮ็ดหยัง บ่ได้ซื้อมาให้ได้ซื้อมาอ้างได้นี่นะ
ที่
เออ
อ้างก็จะได้กินนี่
อ้างกันสิเมื่อละบัดที่นี่ บ่ได้ซื้อมาให้จะเข้าใจผิดนี่ซื้อมาอ้าง
ที่
เออค่อยไปซื้ออัน อันนี้ ไก่ไต้น้ำมาเออนี่ไก่ไต้น้ำเนาะนี่ไก่ไต้น้ำ อันนี้ก็อัน ไข่ปลานี่ไข่ปลา นี่ไข่ปลา เอออันนี้ก็ซุปบะเขือเขาเจ้าแถมมา ซุปบะเขือเขาเจ้าแถมมาแต่ก็หน่อไม้ไล่ อุดหนุนเด็กน้อย อืมอุดหนุนเด็กน้อยเห็นเด็กน้อยนั่งขายอยู่ ก็เลยซื้อเขายี่สิบบาท
พ่อซื้ออยู่ดีเนาะ
เออพอซื้ออยู่ยี่สิบบาท หน่อไม้ แต่มีแก้วกินกับแจว กินหน่อไม้กับแจวเด้อ
แม่บอกกับแจ้วแล้วแม่กินในดอกเลย
เนี่ยแต่มากินเล่นจังไหนจะแซ่ฟาดแล้วมากินได้ดอก
กินกับเขาวแหละ
เอาบัดนี้อ้างแล้วก็จะเอาเมื่อได้บัดนี้
เออเอาเมียซะ
เออเอาเมื่อเถอะเนาะ
ครับ
บ่ให้เด้เอามาอ้างก็ซื้อ
เอามาอ่างก็มาอ่างตัว
เออ เออเอาเก็บไว้เก็บไว้โอ้ยเสือเมื่อเดี๋ยวเอาใส่มา เออ โอ้คนเอามาอ้างก็ซื้อไหมนั่นกินกับหน่อไม้หันกับพ่อ โอเคปะ
ใช่ครับ
เออ กินกับหน่อไม้หันกับพ่อ เห็นปะ
ครับ
กินกับครับหน่อไม้กับพ่อ ซื้อนักกินมาอ้างไม่ย่อย เออบัดนี้ก็จะถือเมื่อเดี๋ยวบัดนี้ <laughs> เอากินซะ ซื้อได้มาให้กินแล้ว เห็นฝนมันตกฟ้าครึ้ม ก็ได้ออกไปซื้อมาให้
ออกไปซื้อว่องฝนสิงานงาน
เออ เห็นฝนตกฟ้าครึ้มเลยบ้านดงบ่ตก ดงกับทับกุ้งบ่ตก ตกแต่อยู่นี่
รถเที่ยวเขาใกล้มือ
เออตกใส่ขวไก่เจ้าแล้วบ่ให้เจ้าเฮ็ด
เปียกหมดหมดกันเลยเอ้ย
เออ เห็นว่าฝนตกก็ได้นั่นนะออกไปซื้อน้ำกิน เขาจะเอาห้ามมาส่งไปนี่ ครับผมสวัสดีครับ อันมื้อนี้บ่แม่นหยังเด้ ฝนตกครับผมได้บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับผม นั่งเบิ่งแต่ห่านออกมาหาอยู่หากินพุ่นน่ะห่าน เดี๋ยวนี้มันใจกล้าหลายเลยเนี่ย มาถึงนี่เลยนะครับผมมาถึงสะพานข่อยเลยบัดนี้ โอ้ใจกล้าใจดีนะใจเด็ดเนาะสู้เนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอ้า ห่านหายไปตัวหนึ่งเด้เนี่ย ห่านหายไปตัวหนึ่งเด้เนี่ยห่างๆนะครับผม ตัวหนึ่งอยู่ใส่ปะบ่มาน้ำหมู อ๋ ชีวิตฉันอยู่กับห่าน ฝนตกครับ ฝนลงเม็ดปอแปะปอแปะอยู่ตั้งแต่ฝนตกหนักตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วตั้งแต่ตีห้าแล้วผมตื่นขึ้นมาฝนตกนะครับผมเนาะ บัดนี้ก็ได้แบบ มื้อนี้ก็ได้แบบอารมณ์แบบเหงาๆเฮ็ดหยังบ่ได้จักสิไปไส ไปไสก็บ่มีเงินเติมน้ำมัน <laughs> ไปไสก็บ่มีเงินเติมน้ำมันก็ได้ได้นั่ง เฮ็ด short ลง short ไปเรื่อยครับผมทำ short ลง short ไปเรื่อยนะครับอย่าลืมเบิ่ง short ให้นำเด้อ เอฟ ซี เด้อ นะครับผมก็นี่แหละ ฝนตกก็เลยบ่มีแบบมันบรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนบรรยากาศจั่งซี้ก็เลยโอ้ย ข้อยก็นอนเว้น ตั้งแต่พู้นละอืมตั้งแต่เช้าแล้วนอน นอนแต่เช้าแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็เลยได้มั่งเบิ่งแต่ห่านมึงมันใจกล้ามาฮอด ฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาข้อยพี้นะ พี่น้องเอ้ยพวกเจ้าเบิ่งรถห่างห่าง ห่างห่างห่าง นี่นะครับผม เออ <coughs> มื้อนี้ก็บ่ได้ไลฟ์ครับผม อืม วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เลย เออช่วงกลางวันนะ มันก็เทิงเมื่อยเทิงเพลียอืมเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานฝนก็ตกอยู่เบิดมื้อเลยเฮ็ดให้ขี้คร้านครับผมฝนตกแนวนี้เขาจะเอิ้นฝนตกขี้คร้านนะครับ ฝนตกแบบนี้ฝนตกขี้เกียจนะครับฝนลงเม็ดปะแปะปะแปะอยู่จั่งซี้คือแบบว่ามันทำอะไรแล้วแบบ คือถ้าเราทำงานทั้งวันมันก็จะจื้นจะแฉะนะครับผม <laughs> มันจะจื้นนะ มันก็เลยแบบทำให้เราหงุดหงิดอยู่งุนง่านนะนะ ข้อยก็เนี่ยถ้าแดดออกข้อยก็สิหาแนวเฮ็ดเวียกนะครับแดดบ่ออกจั่งซี้ข้อยก็เลยเฮ็ดให้ข้อยขี้คร้านไปเลย ข้อยก็ได้นั่งเบิ่งแต่ห่านนะครับ อืมฝนตกครับ ฝนลงเม็ดปรอยๆทั้งวันเลยอืม ตั้งแต่เช้าแล้ว อืมฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วครับผม เมื่อเช้าตื่นนะตื่นตีห้านะเมื่อเช้าก็ตื่นตีห้าเหมือนเดิมเพราะว่านอนเร็ว ช่วงนี้จะนอนเร็วนะครับผมทำงานเหนื่อยๆเพลียๆก็นอนเร็ว เออนี่แหละบัดนี้ก็ได้สิบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดอิหยังอะนะ พอฝนตกแบบนี้ก็เราไม่รู้จะทำอะไรนะครับผม สิขุดนั่นมันก็เปียกฝนนะครับผมเจ้าของก็สิเปียกฝน มันก็สิโอ้หงุดหงิดนะนะ มันเป็นฝนที่ทำให้เราหงุดหงิด ทำอะไรก็ไม่ได้ฝนทั้งเป็ดทั้งไก่มาหอดผีเอารถบัดนี่ทั้งห่าน เออนี่ครับผม วิถีชีวิตนะครับของ family บ้านนานะครับก็อยู่กับบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเฮา บ้านเฮามันก็ส่ำนี้ล่ะนะ เอ๊ะเล็งเป็ดเล็งไก่เล็งห่านกันนะเอาตัวใดดีวะ มื้อแลง ลาบซะบ่บ่มีแนวกินแล้วเด้ เงินสิซื้อแนวกินก็บ่มีลาบห่านซะบ่ อืม มันก็หลายโพดอะนะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งห่านตัวนี้มัน ไปกินหญ้าอยู่ข้างล่างก่อน เออดูห่านมันกินหญ้านะ เลี้ยงไว้กับเปลืองอันห้ำเปลืองเข้าไปซื้อนะ กินกับบ่ทันได้กินจักโตไหม เออเสียงดังอยู่เบิดคืนน่ะโลด อืมดูห่านดูห่านกินหญ้า อืม นั่นพ่อบอกว่าสิสิเอาไปลาบเล่งตัวสีลาบแล้วพากันไปละ <laughs> เหมือนรู้ว่าจะมีภัย อืม เหมือนรู้ว่าจะมีภัยไปกันแล้วไป เขาคอกไปเลยสู้ เออกูเล่งไว้แล้วเด้ตัวใดอ่ะฮึ่งเด้อ <coughs> สูพากันดื้อกินเปลืองเขาเด้อ อืม ไปแล้ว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 พากันยังตะแตะตะแตะเขาคอกไปแล้ว โอ้ยซุ่มนี่คือจังมันหูนี่ ไก่กับเคลียร์กองขยะข่อยละ กองใบไม้ข่อยละไก่ก็ได้ อืม นั่งเป็ดตั้งไก่นั่งเบิ้งอยู่นี่แหละครับนั่งเบิ้งอยู่เป็นหมู่มัน นะครับเป็นหมู่เป็ดหมู่ไก่หมู่ห่านอยู่แถวนี้แหละ นะครับบ่ได้ไปไสครับมื้อนี้ ไปไสก็บ่เป็นตาไปครับฝนตก ทางผีไก่ก็มาคือกันได้พี่นะ ทางนี้ก็ไก่ก็มาเขี่ยตามอ่า โคนกอไผ่นะครับผม เฮ้ยสิลาบไก่ซะบ่ เล่งไก่ซะบ่ คุณนะ มันสิลงให้หน้าไปกลับไป ไป กลับไป กลับไปเลย ไป เดี๋ยวอีกสักพักก็คือเดี๋ยวข้าวออกรวงนี่ก็ คือจะปล่อยไม่ได้นะมันลงท้องไร่ท้องนาเขาเนี่ย ต้องหาทางทำกำแพงกั้นไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ต้องหาทางทำกำแพงกั้นแล้วเดี๋ยวมันลง อ่าไร่นาเขานะครับผมเดี๋ยวข้าวออกรวงนี่ก็คงจะ น่าจะไม่ได้ปล่อยนะ อืม โอเคนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับผมก็สิฝากบอกว่าอัน นะบ่ได้ อันนี้ดอกนะครับผม คือบ่ได้คือสิบ่ได้เฮ็ดเวียกดอกฝนยังตกลงเม็ดปอแปะปอแปะเนี่ยฝนลงเม็ดนะครับเนี่ยที่น้ำกระเพื่อมเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ ฝนลงเม็ดนะครับผมลงเม็ดปล่อยๆมันทำให้ขี้เกียจ บรรยากาศแบบนี้ขี้เกียจดีนักแลนะครับผมผมก็เห็นท้องฟ้าภูเขา นะครับโอเคครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆ